เลือกตั้งผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาตินอนมาของจริงคุณผู้ชมครับล่าสุดครับคะแนนเนี่ยน่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะฮะรอกกตอีกทีนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะฮะตอนนี้คือนอนมาแน่ๆคือเก้าเกือบล้านแล้วอะคือเสียงนี่เกือบล้านแล้วนะครับที่สองเนี่ยก็แข่งกันเป็นคุณวิโรจน์กับดรเอแข่งกันนะครับก็แสนประมาณแสนหกแสนเจ็ดประมาณนี้ก็รอดูว่าใครจะได้อันดับสองนะครับแต่ว่าที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนฮะผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครคนใหม่ต้องเป็นอาจารย์ชัชชาติอยู่แล้วและ เมื่อคลิปนี้มันรันออกไปเนี่ยเวลามันผ่านไปตอนนี้หลายคนก็น่าจะคอมเมนต์แสดงความยินดีกับอาจารย์ชัชชาติด้วยนะครับคือแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งไปฟังอาจารย์ชัชชาติก็มีการแถลงนะครับก็ยังไม่เป็นทางการนะเป็นการแถลงแบบไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าเขารอกกตอยู่ในในขณะที่ผมดูคลิปเมื่อสักครู่นะครับก็ คือน่ารักมากนะฮะอาจารย์ชัชชาติมีความน่ารักตรงที่ แกเหมือนกับเข้าได้กับทุกฝ่ายนะฮะทั้ง ดรเอโทรมายินดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือส่วนคุณวิโรจน์ก็โทรมายินดีแล้วก็ คือเหมือนเหมือนแกเป็นคนที่พร้อมที่จะประสานกับทุกฝ่ายจริงๆไม่อยากให้แบ่งขั้วการเมืองนะฮะอันนี้อาจารย์ชัชชาติเนี่ยจะย้ำเรื่องของการแบ่งขั้วการเมืองหรือว่าเรื่องของการแบ่งพรรคเอ่อพรรคเหมือนเป็นฝักเป็นฝ่ายอะไรเงี้ยแกไม่อยากให้มีการโกรธเคืองอะไรกันนะแล้วแกก็พูดถึงเรื่องของเอ่อวันที่โดนรัฐประหารนะครับก็เป็นวันเนี้ยตอนเนี้ยคืนเนี้ยนะแกบอกว่าแกโดนแบบขุม ถุงคลุมหัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่แกก็บอกไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรแต่มันเป็นความทรงจำที่มันเกิดขึ้นกับแกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือ เราได้ฟังนโยบายทั้งสองร้อยกว่านโยบายของอาจารย์ชัชชาติมาตั้งแต่แกไปลงพื้นที่หาเสียงอะไรต่างๆสองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะใครยังไม่ดูก็รีบเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนเลยสิ่งแรกที่แกจะทำ นะอาจารย์ชัชชาติพูดเลยว่าสิ่งแรกที่อาจารย์ชัชชาติทำก็คือ อันดับแรกถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมคือให้ หน่วยงานราชการในจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยไปอ่านนโยบายไปอ่านนโยบายสองร้อยกว่าข้อของแกเนี่ยไปอ่านให้หมดนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นนโยบายหลักที่จะ นำพากรุงเทพกลับไปสู่ความเจริญนะฮะแต่ว่าแกก็บอกว่าสิ่งที่ทาง คุณอัศวินทำมาหรือว่านโยบายของคุณวิโรจน์นะฮะนโยบายของดรเอแกก็จะเอามาสิ่งไหนดีก็จะเอามาปรับแล้วก็จะเอามาคุยกันว่าเออตรงนี้ควรปรับตรงนี้ควรที่จะเอามาใช้อะไรยังไงเหมือนแกพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกทีมจริงๆนะฮะแล้วทุกคนก็ คือคะแนนมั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 นสุดจริงๆนะฮะแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของอ่า คนที่รักประชาธิปไตยจริงๆนะฮะแล้วมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะฮะคือเหมือนอาจารย์ชาติพูดแย่ๆเหมือนกันบอกว่าเอาจริงคะแนนผู้ว่าเนี่ยเยอะกว่าคะแนนเสียงของท่านนายกอีกนะเออนะฮะก็ลองไปฟังดูนะครับคือมันมีความสุขนะฮะผมรู้สึกฟังอาจารย์ชาติแล้วแล้วมีความสุขตามไปด้วยนะครับแหมจริงๆก็ นะฮะดีใจมากครับดีใจมากฮะก็ทุกคนคิดยังไงคอมเมนต์มาครับอาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์เบอร์แปดครับ